C P E
ปัญหาเรื่องการไอ้นี่ด้วย
Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว
ทรัพย์สินยังอยู่
mod กัน
ลูกยัง
เป็น mod แรกเลยที่ผม
อยู่ในที่อยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
รีวิว ก็ new new world ไปเลย
ออกไงดี
ก็จะมีมอนทั้งหมด
ก็โทรไปถามว่าเปลี่ยนบัญชีไหมเจ๊
เดี๋ยวตัวมอนทั้งหมดกี่ตัวนะ มีมอนเพิ่มครับ
เขาออกอยู่เมืองกาญอยู่
มีมอนเพิ่มหลายตัว
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
ไม่ตัวเขาอยู่
คือแต่ขอประกาศก่อนแต่ขอประกาศนอกรอบก่อนนะคะ
ไม่คือที่อยู่ที่นี่ไง
คือ Let's Play ของผมคือ
ที่อยู่กับคนอยู่ลำปางแต่ว่าไปแยกคือ
จะทำ Let's Play ใหม่นะครับ เพราะว่า
ใช่ก็ คือไม่เวลาส่งเอกสารก็มา
Let's Play เก่าเนี่ยผมไปลบผมลบ world มันมา
แต่ว่าที่ตามบัตร
อันนี้ดอกไม้
ขออัดคลิปอยู่แป๊บ
ประชาชน
อาจจะ
ๆ Let's Play ของผมโดนลบนะคะ
สมมติถ้าเราใส่แล้วใส่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ก็เดี๋ยวมันเดี๋ยวเข้าเรื่องเลย ก็จะมีมอนใหม่ ก็มีของใหม่มาให้ก็คือพวกนี้ค่ะ นี่เอา ก็
คือเราเชื่อว่าเขาอะเป็นมรดกจริงหนึ่งสองคือถ้าเขาจะไปโกงเขาเป็นผลประโยชน์เขาเอง
เริ่มจากตัวแรกเลย ก็ มันก็จะเป็น wyern อ่ะ เป็นไร
นี่ส่วนหนึ่งมันไม่เกี่ยวกับการตั้ง
เฮ้ย spawn ไม่ติดอ่ะ เฮ้ย
นั่นเรื่องแต่งการ
spawn ไม่ติด โอเค โอเค งั้นก็ช่างมันไป ก็ไปลองทดลองกันเล่นกันเลยค่ะ
เราไม่การมรดกมีสิทธิ์โอนชื่อเป็นของตัวเองได้นะ
เรามาดูตัวนี้กัน
นะ
นี่จะเป็นไข่นะครับ red
อย่างตั้งเขาเนี่ยเขามีสิทธิ์โอนเป็นของเขาได้
blue
เปลี่ยนชื่อได้เหมือนเดิม
green
ลูกขึ้นมาร้อง
ก็เหมือนที่เราจะแต่งเพชร
yellow white อ่ะเดี๋ยวเฮ้ย yellow
ที่นี่นะเราผู้จัดการมรดกยักยอกทรัพย์อ่ะ
white black อย่าให้มันลงลงน้ำไปอันขาดนะครับ เดี๋ยวมันจะ
เสียสายสาร
ไม่หรอก
tame ไม่ได้ นะคะ วิธีการ tame ก็คือ
มันยักยอกทรัพย์เอาเงินเป็นของตัวเองแล้ว
เอาปลา กับ
ก็เดี๋ยวต่ายก็ต้องบอก
มันแบบ
พ่อเขาว่า
saddle saddle คืออะไรนี่
ไปซื้อบ้านไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลา
saddle เรามันฟัก นะครับ เครื่องผมก็สองสามนาทีอ่ะ
ทายาทมาร้องอ่ะ เออทายาทมาร้องปุ๊บอ่ะ
ก็จะตัดคลิปตอนนี้มันฟักกันเลย
ไม่มีเงินคืน
ตัดคลิป
ก็มาปรึกษาที่นี่
เฮล มีค่ะ
แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยไม่เท่าไหร่หรอกเพราะอันเนี้ยเขาพ่อเขาไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่า
อ้าวมันฟักมาแล้วครับตัวหนึ่ง <laughs> ไอ้ blue dragon เข้ากับไม่เข้ากับ skin
อันนั้นพ่อเขา
นี่พ่อ
เลยอ่ะ
พูด
พ่อคงยอมก็แหละ
พ่อเขายอม
ไม่เข้ากับ skin เลยพูดจริงแต่เข้ากับ
พ่อเขาบอกเขาไม่เอาอยู่แล้ว
เออไม่
channel มาก
ไอ้เคสนี้เมื่อไหร่หรอกเคสนี้ดิเคสไหนอะที่เคสนี้มันอะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนรูป skin ดีกว่าเฮ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน ตอนตอนเด็กมันจะ tame ไม่ได้
เคสเคสลุงแก
อ๋อลุงแกไว้ก่อน
นะครับมันจะ
เคสลุงแกน่ะ
ทำได้อย่างนี้อย่างเดียว
พอเปิดมาจะทำบอกอ๋อลุงคุณเนมไว้ก่อน
เนี่ยทำได้อย่างนี้อย่างเดียว
เคสลุงแกน่ะ
ครับ เดี๋ยวถ้าเกิด
เสี่ยงนะ
ต้องบอกอะนะแล้ว
ถ้าเกิดเราไปตีมันนี่มันกัดนะ
ก็เพราะ ก็พอบอกแกปุ๊บนะ
ดังนั้นเวลาจะตีมันให้ใช้ปลาตี มันกัด
ยังไม่ฟังเลยนะแกพอเราพูดปุ๊บแกก็ความพูด
นี่ครับโตแล้วมันจะเป็น
แก
เท่านั้นอะ
อย่างนี้
ก็มีของแกอยู่แล้ว
จะตัวเท่าสองบล็อกเลย
พอพูดปุ๊บนะแกหันไปทางนัดเลยบอกเขียนว่าไงต่อนะ
ก็ เอาปลาไปให้มัน แล้วก็นี่ทำงี้
ดูท่าทางไม่ธรรมดา
ใส่เสร็จมันก็จะร่อนได้ตามปกติ
อืม เพราะว่าสองคนที่มาสองคนที่มา
ร่อนร่อน Iron Man ไม่ใช่แหละ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
อ่า ยินยอมคนคนหลังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ
อันนั้นอ่ะเขาถามนะ
นี่
แล้วก็ไงต่อแล้วยินยอมแล้วเขาจะเอาของเราไปขายได้ทั้งแปลงไหม
ให้ดูก้นทำไมเอ้ยเดี๋ยวปรับมอนฮาร์ด นี่
ได้บอกเลย นายกอาการเลย
นี่เท่อ้าว <laughs> เท่เป็นไงล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรถ้าเขา
เท่ไหมล่ะ
ก็บอกแล้วว่า ลุงลุงอ่ะ
เดี๋ยววิธีลง mod เดี๋ยวแป๊บ
ต้อง ไอ้นี่ภายในปีนะแบ่งแยกทรัพย์สินภายในหนึ่งปีนะเพราะว่ามันเป็น
วิธี mod นะครับ เดี๋ยว โหลดไฟล์ก่อนนะครับ
กฎหมายเขียนไว้ใช่ไหมผู้จัดการมรดกต้องดำเนินการแบ่งแยกทรัพย์สินภายในหนึ่งปี
ก่อนอื่นให้โหลดไฟล์ก่อนเลย อ่ะ
ก็ลุงแกถาม
อ้าว
สมมุติล่วงหน้าแล้วอะ
วับ
อืม
เอ้า
แกมี
โอ้ไม่ตายด้วย
แกมีแผนเตรียมแล้วแหละ
ว่าถ้า
แข็งแกร่งมากตัวนี้แต่เราจะตายเองลงจากตรงนั้นน่ะ
ถ้าไม่ ไม่ไม่แยกอะปล่อยไว้เป็นชื่อแก
เราจะตายเองนะเนี่ย เดี๋ยวที่ลง mod ก็
ใครจะต้องเป็นคนจัดการมรดก
ขั้นแรก
ขอบคุณครับ
แกลูกแกบอกไม่ถ้าลุงอะ
เออแป๊บกระตุก
แกก็กะจะทองลูกกันนะ
mod เนี่ย
ลุงอะถ้าลุงอะเอาไว้ในชื่อผู้จัดการมรดกอะก็ทายาทที่เหลือก็ต้องอำนาจผู้จัดการมรดกไป
คลิปนี้จะสั้นนะคะ ขั้นแรกเลย เราจะต้องมี หนึ่งเลย
แต่ถ้าลุงอะ ใส่ชื่อลุงคนเดียวอะ
block launcher
ทายาทอะเขาก็จะฟ้องลุงได้
นะครับ สองอ่ะ
ให้ลุงแบ่งแยก
ค้างเรือ อุ้ยเข้าไหม
พอเมื่อเช้าพอเมื่อเช้านี้นัดเขาเป็นคนปรึกษา
ขั้นแรกครับเราต้องมี block launcher กับ
ให้เกียรติหันไปถามนัดเลยไม่
exp file ex file นะคะ
ฟังเราพูด
เข้าไป ex file ก่อน
นี่เป็นลูกหลานไม่ใช่พ่อแม่อย่างนี้นะ
ที่ของเขามัน ทรัพย์มันเยอะ
block launcher นี่ใช้คู่ Minecraft ครับ ถ้าเกิดไม่โหลด Minecraft มันก็เลยไม่ได้ ขั้นแรกเราจะมีไฟล์ mod มาเอ๊ะตรงนี้ delete ไปก่อน
เขาเป็นผู้จัดการมรดกเขาไม่ได้เป็นผู้จัดการมรดกแค่แปลงนี้
ลบไป
แม่เขามีที่อยู่หลายแปลง
ทั้งหมด วันนั้นมาห้าแปลงใช่ไหมที่บอกขอ
ลง ตกลงดิเออ
เออนั่นน่ะ
พอดีครับตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปอยู่
แต่เขาก็ อาจจะยัง คือในส่วนของไอ้เนี่ย
<laughs> จบครับขั้นนี่จะมีไฟล์ mod มาให้ค่ะ
ขายมันคงไม่ได้ขายหรอกเพราะว่ามันมันถึงถึงก็ตายไปหมดก็ต้องไปจัดการคนอื่น
อยู่ใน ดาวน์โหลดค่ะ ก็กดเพิ่มเติมแล้วกดแตกไฟล์ไปที่
แต่ปัญหาแกคือแก
ไฟล์ไปที่แล้วก็กดตกลงเลยไม่ต้องรออะไร
แกจะเปลี่ยนชื่อชื่อแก
เดี๋ยวมันแปะแตกไฟล์ให้
แล้วยัง
นี่ครับจะได้ไฟล์ mod ได้แฟ้ม mod มา
ไอ้นะลงชื่อเสร็จแล้วค่ะกลับไปได้แล้ว
เอาออกไปเลย
อ่าใช่
ให้แค่กลับไปได้แล้ว
เข้าไปใน block launcher ครับ
วันนั้นมีคน
อืมครับมันจะเข้านานมาก
อบตอะไรวะที่มาบอกลูกกำลังจะโอนไป ไอ้นั่นน่ะลูกก็ไม่ระแวงพ่อพ่อก็จะเอาเองแหละ
กดประแจ แต่ประแจมันขึ้นต่อครับ Launcher Option ครับ
ไอ้ลูกกลัวพ่อคนเดียว
เพราะอันที่กดที่จะแพ็กเหลือ
กลัวของแม่ของแม่
ไอตัว mod นี่นะคะ mod พี
แม่
อี เนี่ย แต่เข้าบล็อกแต่ถ้า Launcher Option จะเร็วกว่า
หัวหน้าดีครับ สวัสดีครับ
แล้วเข้าที่ Texture Pack คือตอนแรกมันจะปิดนะครับให้กดเปิด ไอตัวนี้ด้วย
ที่หัวหน้าครับ
ไอตัว
ปรึกษาหัวหน้าครับ
เนี่ยไอตัว mod เนี่ย เข้าไปนี่
ดี
ตรงนี้ตอนแรกจะไม่ตอนแรกจะไม่มีค่ะ
เอ่อผู้ตาย
ให้เรากดบวกไป
มีภรรยานอกสมรส กำลังตั้งครรภ์
กดดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดแล้วกดไอตัว Wyvern Texture Pack เนี่ย
มีทายาทคนเดียวคือพ่อ แล้ว ภรรยาเนี่ยเขาขอเป็นผู้แทน
นะคะ
พ่อลุง
ผมไม่ค่อยอยากเปลี่ยน mod อะเดี๋ยวมันเข้าไม่ได้
หัวหน้ามีความเห็นว่า
ต่อไปตรงนี้ก็จะเหมือนกัน ให้กดบวกแล้วกดตรงนี้ แล้วกดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลด แล้วกดไอ้ Wyvern mod ไปนะคะ
พ่อ
เนี่ยแค่เนี้ย
พ่อเขาไม่
ก็จะ ได้เล่น mod แล้วค่ะ
ต้องตาม
เดี๋ยวผมก็จะเปิดเทอมครับ อาจจะลงคลิปน้อยลงหรืออาจจะไม่ได้ลงเลยด้วยซ้ำค่ะ
เขาเขียน
ก็
เขาเขามี
เรื่องไงอ่ะ
ที่
เดี๋ยวผมขอพาทัวร์บ้าน
บ้าน บ้านเขามี
ก่อนจบ part ก่อนแล้วกันค่ะ
ฝั่ง
พาทัวร์บ้านเลยเกะ
มีชื่อ
จะแพ็กค้าง
ลองดูเอกสาร
โอ้ยชื่อที่จะแพ็กค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ไม่ต้องการโดยตรง
จะพาโชว์บ้านดีไหมเนี่ย
ขอให้มีส่วนได้เสีย
fail fail มาก
คุยว่า
fail
แต่ศาลถ้าไปเจออะไรวันนั้นก็
fail
อ่าส่งฟ้อง
เอาละนาน
เดี๋ยวเข้าใหม่ค่ะ
ส่งฟ้องส่งไป พอบอกกำนันเจเตอร์ ขอขอคำร้องเดี๋ยวยื่นใหม่ <laughs> ไม่เรียบร้อย
เพราะเพราะว่าไอ้ ใบเกิดเด็กมันก็เป็นหลักฐานเหมือนกันใช่ไหมที่เขาระบุ
เด็กเด็กเด็กยังไม่เกิด
อืม
เออยังยังไม่เกิด
ก็แป๊บหนึ่งนะคะหกนาทีแล้ว โอ้อัดคลิปสามทีกดเพย์แป๊บ
หลักฐาน
เดี๋ยวให้ texture pack มันโหลดแป๊บ
ไปหาหมอ
นี่
ไปหาหมอระบุว่าใครเป็นพ่อของเด็ก
นี่ไอจิ๋วจิตอะ What is a เอ็ม
อืม
พี ซี
ก็ก็มีพ่อเขานั่นแหละที่ว่ารับรองได้
เออไอ้ลูกมังกรนี่มันฆ่าสัตว์นะคะ
แต่ถ้า
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านของผมอยู่ข้างหลัง
หลานเนี่ย
วันนั้นวันนั้นที่ผมมัน
ผม นี่
มันมัน
เฮ้ยแต่ไอ้เอ็มพี
มันมีเรื่องเพราะว่าญาติมา
ซีนี่ มันมาตอนไหนเนี่ย
เสร็จแล้วถามว่าใครบอกเอ่อ
เออเนี่ยไอ้มังกร
ญาติผู้ตายมามาอะไรมา
เอ๊ะถ้าถ้างั้นไอ้เรื่องนี้เอาพ่อมาด้วยดีกว่า
ส่วนไข่เนี่ยถ้าเกิดฆ่า wyvern เนี่ยบาง
ครับ
เครื่องของบางคนอาจนั่นนะคะ
เออ เอาพ่อเป็นพยานด้วยดีกว่า
คือแบบ
ไต่สวนหรือไม่ไต่สวนก็แล้วแต่แต่ให้ศาลมาถาม
อาจจะยังไงอ่ะ มันอาจจะ
ว่าจริงไหมอย่างนี้
แบบ
พ่อ
เรื่องไงอ่ะ
เพราะพ่อเขายินยอมก็ได้อยู่แล้ว
บางทีมันอาจจะช้ามากบางทีอาจจะกลับเป็น
เพราะที่จริงพ่อเป็นทายาทคนเดียว
อะไรอ่ะ
พอดีก็ติดไม่
บางทีมันอาจจะกลับเป็นไอ้ เอ็น พี ซี บางทีอาจจะฟักเป็นเอ็น
เห็นไหมพ่อบอกมันเป็นติดจำนอง
พีซีบางทีอาจจะนานโคตรเลยค่ะ นี่บ้านผมนะคะ ในกล่องนี่ไม่มีหาอะไรเลยผู้จัดการกับไอ้ปลา
ทีนี้วันนั้นพ่อก็มา
ตกมาเนี่ยเช็ดปลาที่ตกแล้วก็มีแอปเปิลทองแล้วก็
เขามามาได้
ก็ไม่น่ามีปัญหา
มีหาหาอะไรไม่รู้นะคะ
เขาอยู่เมืองกาญด้วยจำ
นี่คือบ้านของผมแล้วมีทางไปตัวนรกตรงนี้ก็เคยเป็นอดีตที่ฟาร์ม
เขาอยู่เมืองกาญ
และมังกรมันก็หายไปไหนมันก็หายตัวหัวหายไปไหนไม่รู้ครับ
มาได้ครับเขามาได้
โอ้ยกาม
เอาพ่อมา
ลงถ้ำไปเปล่าเนี่ย
พ่ออย่าให้หลานนะเพราะว่า
ลงถ้ำไปเปล่า
ลูกสะใภ้กำลังตั้งครรภ์อยู่
ไม่ลงถ้ำนะ ลิกเข้าไป ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมก็จะทำ Let's Play ใหม่นะคะ นี่ไงมังกร
ต้องเสียตอนนี้
แต่ก่อนทำ Let's Play ผมขอจับมังกรก่อนครับ โอ้ย เอาปลาเตรียมไปสักเท่านี้ก็พอ
เสี่ยงก็แรก ติดเชื้อแรกเสี่ยงเชื้อแรกก็อาจจะได้ว่าท้องเรียนวิวาได้ก่อน
หนึ่ง สักสี่อัน เผื่อแม่ง
ติดเชื้อ
ทำไมต้องต้องเอาไปสักสี่อันเลย
จะได้ถ่ายอะไร
เผื่อไม่มีเจอตัวเองด้วยทำไมมังกรมังกรจะเจอได้ที่
มันก็มีหลายอย่างมันก็มีหลายอย่าง
โลกของ โลกนรกนะคะ แล้วมันจะโจมตีเรา
เออ ตอนตกสอบอะนะนั่งสอบใกล้ๆหรือเปล่า
ดังนั้นเราข้ามมันกับแล้วบางตัวอาจจะมีสิทธิ์ drop ไข่ นะครับ drop ไข่
ติดเชื้อด้วยเปล่า
drop ไข่ เดี๋ยวบีมจับมังไอเวิร์นอีกตัวแล้วกัน อยู่ไหน wyvern wyvern อ้าว
ก็
โอ้ย
ก็คนตายตายแล้ว
ลูกลูกเพาะลูกเพาะ อ้าว ชีต ตรงนี้อ่า
ถามจังหวัดแล้วนะ
ขึ้นหัวใจดี เออ จะขี่ จะขี่ จะขี่อ้าว เออ มานี่กลับบ้านแป๊บ เดี๋ยวพามกลับบ้านแป๊บ
เขาเขาไม่เขาไม่เชิญ
นู่นนู่นนู่นตรงนู้น บ้านนู้น เออ แล้วนี่เป็นไร ไอเนี่ยเป็นไรไอชาวบ้าน ฮะ
เห็น
นี่อ่ะ
เห็นบางจังหวัดเขาก็รอไปงานทางจังหวัดจันทร์
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ชาวบ้าน
เออแล้วก็เอาป้าย
เดี๋ยวผมก็ตัด part เพียงแค่นี้นะคะ
เอาป้ายหลัง
ลาก่อนจากนั้นเดี๋ยวไปเอามังกรแป๊บตัด